สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้บอกถึงข่าวดีนะคะ ความสมบูรณ์ การเป็นที่ยอมรับ การที่มีความสามัคคีกลมเกลียวนะคะ ในการเข้าสังคม หรือเป็นที่รักของญาติพี่น้องและครอบครัวเป็นต้น การงานสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดี การงานไปได้สวย ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ช่วงนี้เหมาะกับการแบ่งเวลานะคะ ระหว่างเวลางานกับเวลาของครอบครัว การติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่รัก อย่าหักโหมงานหนักนะคะ มากเกินไป เหมาะกับการพักผ่อน ดูแลครอบครัว ดูแลตัวเอง ด้านการเงินถือว่าไม่ขัดสน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ ให้การช่วยเหลือสำหรับบางท่าน หากมีเรื่องติดขัด คุณเองก็จะได้รับเรื่องของกำลังใจที่ดีจากครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องอีกด้วย สุขภาพนะคะ ช่วงนี้แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมลุยงาน ที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษานะคะ บางรายก็อาจจะน้ำหนักตัวเพิ่มได้ง่าย จากอาหารเครื่องดื่มต่างๆ คนโสดสัปดาห์นี้ชีวิตรักนะคะ กำลังคืบคลานเข้ามา มีข่าวดีที่ดูใจกันมานานนะคะ ก็มีเกณฑ์ตกลงปรงใจนะคะ จิตใจตรงกัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน มีความมั่นคงระหว่างกัน มีข่าวดีเรื่องของความรัก หรือว่าครอบครัวนะคะ มีความสมบูรณ์มากขึ้น ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ